วันฮาโลวีนอย่างนี้ มันไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการ เพื่อนบ้านมายืนหลอกกันเอง <laughs> อ่ะเอากลัวหน่อยสิเลมอน เพื่อนอุตส่าห์หลอกแล้วนะเนี่ย <laughs> เพื่อนบ้านแกล้งกันเอง ช่างน่ารักจริงๆ คนนู้นหลอกคนนี้คนนี้หลอกคนนู้น ชุดฮาโลวีนเลมอน เป็นท่านเขา เดคูล่าโอ้โหมาอย่างเท่ นี่คือแจ็คนะครับ เราเอาลูกอมให้เขาเขาก็จะให้หน้ากากอันนี้เรานะฮะ เมื่อกี้ผมให้ไปแล้ว เสื้อของแจ็คอ่า พอดีเลย อือขอบคุณมาก เสื้อแจ็ค นี่ ทีนี้เราก็เหมือนกันแล้วแจ็ค เอาลูกอมให้เขาได้นะฮะ ก็จะได้ของกลับ นี่ก็ยังไม่จบกันอีกเหรอ <laughs> ยังหลอนกันอยู่ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเกาะที่ตกแต่งรับวันฮาโลวีนนะฮะ เป็นเกาะหลอนๆนะครับ เกาะผมมันไม่ค่อยหลอน มีแต่เพื่อนบ้านนี่แหละหลอนกันเอง อ่ะ แต่งตัวเข้ากับฮาโลวีนแล้ว ทีนี้ก็ไป โอเคครับ นี่คือรหัสของเกาะที่จะไปนะฮะ ดี เอ สองสามศูนย์หก หกแปดห้าเก้าหนึ่งห้าสี่สอง นะครับ โอ้ฝนตกด้วย เสียงเพลงต้อนรับ หลอนมาแต่ไกล ลืมตาได้แล้วค่ะ โอ้โห เพลง <laughs> เข้ากันมากเลย ชื่อเกาะว่า Goo Lagoon นะครับ อ่าฮะ อืม มีกระต่ายอยู่ข้างหน้า นี่คือเพลงต้อนรับ สวัสดีครับ คุณเจ้าของเกาะ เบอร์หนึ่ง จุดจุดจุด เพลงอย่างนี้ทั้งเกาะเลยใช่ไหมเนี่ย นี่คือบ้านเพื่อนบ้านก็สวยดีอยู่นะ เป็นเห็ดเป็นต้นไม้ ก็สวยดีออก แต่เพลงหลอน เฮ้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เหมือนมีคนมองตาม เหมือนมีคนมองตาม เดี๋ยวนะมันคืออะไรข้างหลัง ข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ เข้าไปดูได้ไหม โอ้ยหลอน ตรงนี้อะไร แมลงเหรอ เป็นโมเดลใช่ไหม โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ ต้องไปทางไหนเนี่ย อ้าว ลงท่อเหรอ อ่ะ ลงท่อไป อืม ต้องไปตามทางที่เขากำหนด โอ้โห <laughs> โอ้ยเดินออกไปไม่ได้ด้วย ติด โอ้โห มีกั้นไว้ด้วย <laughs> แล้วข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ ทำไมตามองตามเราได้ มัน Amazing มาก เป็นรูปหน้าคนเป็นรูปมือ อ้าวมาตรงนี้ อ่าฮะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเพลง ให้เข้าไปในบ้านใช่ไหม บ้านนี้ไม่กี่คน เกาะนี้ไม่กี่คน เจ้าของบ้านเยอะมาก บ้านกี่หลังเนี่ย มีกล้องกล้องวงจรปิด ติดเต็มเลย จะขังไว้ทำไมเนี่ย ซ้ายมือ โหกล้องมองตามเรา ห้องสมบัติ ของโบราณ มีรูปปั้นเฝ้าอยู่ โอ้ ฉากหลังเป็นเมืองฮะ เพลงก็หลอนๆ โอเค เอ่อ คืออะไร ทำไมต้องมีกล้องถ่ายตุ๊กตาตัวเดียว มีกล้องถ่าย ตุ๊กตา ตุ๊กตาหลอนเหรอ โอ้โห อันนี้ข้างนอก ต้อง <laughs> นอนตรงนี้ ฝนตก อุ้ย ฟ้าผ่าด้วย เดี๋ยวนะนี่มันคุกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ห้องสืบสวนสอบสวน แล้วข้างในคืออะไร ไม่เข้าไปด้วยนะ เป็นของเล่นกั้นอยู่ข้างใน ไม่ให้เล่น มีกระเป๋าวางบนโต๊ะ เปิดขึ้นมาเป็นเงิน <laughs> เฮ้ย เข้าท่าแฮะ เป็นห้องที่เก็บเงิน พื้นก็เป็นเงินฮะ มีชั้นวางหนังสือ คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ชั้นวางหนังสือสิ มีกองหนังสืออยู่ ให้เลือกว่าจะเรียนหรือว่าเงินเหรอ หรืออะไร คิดว่าน่าจะมีหลายหลังนะฮะ ที่ให้เที่ยว ต้องไปทางเดิมหรือเปล่า ทางเดิม โอเค น่าจะไปโผล่ที่อื่น อ้าวไม่นี่ โผล่ที่เดิม <laughs> ผมหลอนอันนี้มาก ดูสิ <laughs> เขาทำยังไงเนี่ย มันคืออะไรอะข้างหลัง อ๋อ เป็นที่วางหุ่น แต่ทำไม โอ้ มันย้ายไม่ถูก พูดไม่ออก หลอนได้ใจจริง อ่าด้านนี้ก็มี ตุ๊กตา มานั่งกินเลี้ยง แต่ทีวี ไม่มีสัญญาณ เออเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม ไม่ได้ โดนกั้นเอาไว้ หลอนตุ๊กตานี่แหละ กับเสียเออ อ๋อฟ้าผ่าเหรอ โอ้โห อือหือ มองอะไรครับ เก้าอี้มีใครนั่งอยู่เหรอ เก้าอี้มีใครนั่งอยู่เหรอ ไปไม่ได้ด้วย เขาวางของกั้นไว้ดีมากเลย ไม่มีทางให้รั่วไหล มีไฟส่องด้วยนะ นั่งมองใครกันเนี่ย โอ้ บ้านนี้หลอนดีแท้ ที่จัดอย่างลงตัวนะฮะ เพื่อสร้างบรรยากาศความหลอน เสียงอะไรเนี่ย เสียงพัดลม มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ จักรเย็บผ้าทำงานอยู่ ใคร ใครใช้ ทำไมมันทำงานอยู่ เออ ออกไปไม่ได้ด้วย ทำไมจักรเย็บผ้าทำงานอยู่ล่ะ ใครเป็นคนทำ พื้นก็รก วิญญาณเด็กใช่ไหมเนี่ย บ้านหลังนี้ ไปแล้ว เสียงอันนู้นคือเครื่องอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือเครื่องอะไร มีด้วยเหรอ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เครื่องเหมือนเครื่องทำควัน ทำไอ เครื่องทำกลิ่นอย่างนี้หรือเปล่า ได้มาจากไหนอ่ะ เฮ้ย อยากได้เครื่องนี้ แล้วก็มีเครื่องทำอาหารทำอยู่นะฮะ ปั่นอยู่ ตุ๊กตาบรรยากาศมันดูแบบ Happy Birthday ให้ใครล่ะ มีเค้กอยู่ข้างหน้าตรงนู้น ของตุ๊กตาตัวนี้เหรอ เค้กแต่งหน้าเป็นแมวนะฮะ อืม เฮ้ย เข้าท่าดีแฮะ ดูแบบหลอนๆเงาๆ หน้าต่างมีฝนตก ตุ๊กตาหมีอยู่ตรงนั้น แสงไฟอยู่ที่เรา ตุ๊กตาหมีหันมานี่คือแบบ หลอนเลย เฮ้ย ไฟติดอีก โอ้โห ตุ๊กตาเพียบ เข้าไปไม่ได้ นี่คือที่รวมใช่ไหม เหล่าตุ๊กตาที่อยู่ข้างบน นั่งมองอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด ไม่มีเพื่อนบ้านมาเดินข้างนอกเลย ด้านนี้ไปไม่ได้ฮะ มีแต่เจ้าของบ้าน เพื่อนบ้านไปไหนหมด <laughs> ดูดวงตา มันตามเราอะมองตามเรา เอ้ามีตรงนี้อีกเหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าท่อมันซุ่ม ใช่ไหม ท่อมันซุ่ม แล้วแต่ที่ อ๋อนี่อะไรเนี่ย มีแอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์ตั้งอยู่แล้วก็มีนาฬิกาทราย เออกลับได้ด้วย เหมือนอยู่ข้างนอก ฝนตก ไม่ใช่ฝนตก ที่อาบน้ำ เฮ้ยมันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ ทำไมเสียงมันเหมือนแบบ เทปกระตุก เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ เสียงมันเหมือนกระตุกอ่ะ เฮ้ย ผมไม่เคยฟังเพลงนี้เลยไม่รู้ โอ้โห เออ <laughs> คือทำงานจนเหลือแต่โครงกระดูกใช่ไหมเนี่ย ถูกทิ้งให้อยู่ในนี้ใช่ไหม เป็นโรงงานทำเสื้อผ้า มีเครื่องซักผ้า มีจักรเย็บผ้า แล้วก็คนงานที่กลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว อ๋อ สองคนนี้ใช่ไหม โธ่ ไม่น่าเลย มีอีกไหม พื้นเป็นสีนี้หมดเลยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนของเกาะ คือเราเดินไปไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ลงไปสิ What เออ แล้วกั้นบ้านไว้ด้วย เอากลับมาตรงนี้ <laughs> กลับด่วนเลย ตาตรงนี้หลอนมาก อืม น่าจะหมดแล้วครับ โอ้หลอนใช้ได้เลยนะเกาะนี้ เขาก็กั้นเขตกั้นอะไรไว้ดีนะครับ ไม่สามารถเดินทะลุไปได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ